คนดูรู้จัก พี่ปังปะรู้จักปะพี่ปังพี่ปังพี่ปังที่ร้องเพลงเนี้ย พี่ปังอะไรนะ พี่ปัง พี่ปังสุเมธแอนเดอะปังอ่ะ เขาร้องเพลงอะไรวะปกติ ไอ้เหี้ยเกิดไม่ค่อยจะทันรุ่นเขาด้วย เขาร้องเพลงอะไรวะเพลงดังๆอ่ะพี่ปังอ่ะสุเมธแอนเดอะปังอ่ะ ถ้าคนดูเคยเห็นหน้าเขาดู น่าจะนึกออก เขาเป็นดาราสมัยก่อนครับเขาเป็นดาราสมัยก่อนเขาร้องเพลง
ที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้
เขาร้องเพลงนี้เขาร้องเพลงนี้
เธอก็มีโลกของเธอ ต่างกับฉันมากมายเหมือนไม่มี
อะไรเลยที่คล้ายกัน เขาร้องเพลงนี้
แต่ถาม
ว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหม เธอบอกว่าใช่อย่างนั้น เออพี่ปังที่ได้เจ็บประจันบานอะที่เป็นมันชื่อไอ้ผู้หมวดอะไรวะ ไอ้ผู้หมวดที่ได้เจ็บประจันบานอะ
กางเกงแดงเหรอ
เออไม่ใช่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 คนที่เป็นกางเกงแดงดิไอ้ที่เป็นจ่า ไอ้จ่าที่เป็นเออผู้กองในเจ็บประจันบานอะ เออเออนั่นแหละ เสร็จปุ๊บเขาขอผมถ่ายรูปเว้ยคือ อะไรอย่างเงี้ยนั่งกันอยู่ใช่ปะ คือผมมาเจอพี่ปังเขาพักที่เดียวกับพวกผมไอ้รูปเว้ยไอ้เฮี้ยคือผมแม่งแบบตกใจสัสๆแบบเฮ้ย เย็ดเข้เขาชี้ผมถามว่าผมเหรอครับเขาบอกว่าเออเราแหละมาเลยพี่ขอถ่ายรูปหน่อย คือใจหนึ่งสาบานสาบานเอาสาบานเลยนี่เรื่องจริงเรื่องจริงเลย กูไม่เคยลืมเลือนเลยเนี่ยนี่พูดจริง ผมยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย ดาราแบบว่าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นพ่อเราอย่างเงี้ยรู้จักเราด้วยเหรอวะ ผมถามพี่ปังแบบว่าแบบมั่นใจพี่ปังถามชื่ออะไรเนี่ยเราผมบอกชื่อแบงค์ครับพี่ ผมแล้วถามพี่ปังเข้าไปขอผมถ่ายรูปครับเขาบอกอ๋อเราหน้าเหมือนเพื่อนพี่เลยโหเหมือนสัตว์เหมือนเพื่อนพี่ชื่อปิติเป่าแซก แม่เย็ด หน้าเหมือนเพื่อนพี่ปังหน้ากูแก่เหมือนเพื่อนเขา จ้ะ หันมาพวกเฮียก๊อฟฮานกับตาย ตอนแรกคิดว่ารู้จัก สัตว์ตอนแรกคิดว่ารู้จักอาเฉินไม่ใช่ แล้วเดี๋ยววันนี้มึงดูรูปพี่ปิติ ที่เป็นเพื่อนพี่ปัง เป่าแซก เป็นอาจารย์สอน หยาบมากหยาบสุดๆ
ฮัลโหล
กูจะดีใจอยู่แล้ว อืม อ่ะ ทีนี้
แม่เอ้ยพี่แบงค์
แค่นั้นน่ะมึงเกือบหลุด
พี่แบงค์
มึงดูรูปเพื่อนพี่ปังก่อน เล่นกูหลุดกว่าเดิมเจ้มึงดูอ่ะดูนี่อ่ะดูนี่
แบงค์
อะไร
ไอ้เชี่ยไกด์โทรมาอีกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงอีเหี้ยนี่อีกแล้วเนี่ย มึงดูนี่ สาบานอันนี้เรื่องจริงเลยพูดจริงไม่ได้พูดเล่นเลยเนี่ยเรื่องจริงเลย
แป๊บนึง
ช็อกวงการเหี้ยๆอ่ะ
สำคัญไหม
แล้วมึงดูเพื่อนพี่ปัง
โอ้ยนายเหี้ยพรุ่งนี้ก็แข่งแล้วไอ้สัตว์ พี่แบงค์
เองหน้าเหมือนเพื่อนพี่มากเลยพี่แม่งเห็นหน้าเองแวบแรกพี่แม่งเอะใจเลย
หัวโคตรถึกไอ้เหี้ย พี่แบงค์ พี่แบงค์
นี่มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้แบงค์
โถไอสัตว์อะไร
กูนะเว้ย ฮัลโหลกูจริงจังมากอันนี้มึงฟังกูนะ
เหรอ
คือถ้าสมมติว่าเราติดทีวีใหญ่ใช่ป่ะ คือชั้นสองมันติดได้เว้ยคืออารมณ์เหมือนกับว่า ไอ้เนี่ยแต่มันก็ต้องมีโซฟาด้วยวะมึงต้องซื้อโซฟาเพิ่มอีกวะ
โถอีเหี้ย มึงไม่เอาเสื่อมาปูนั่งดูล่ะไม่เคยดูต่างจังหวัดได้ไง
ไม่อันนี้กูจริงจัง ไม่มันต้องมีโซฟาด้วย
แล้วไม่เอาเสื่อมาปูนั่งดูล่ะ
ไม่ไอ้กูจริงจังเนี่ยเพราะว่าแคมป์ที่อื่นมันก็มีไงห้องเขาเรียกห้อง small room
เย็ดแม่ห้อง small room เสือกอินเตอร์เฉยเย็ดแม่ตัวมึงอะ size small
ไม่กูจริงกูไม่ได้กูไม่ได้โทรมาแกล้งมึงเนี่ยกูจะซื้อทีวีกับโซฟามึงต้องซื้อด้วยเพราะกูเป็นซี
แล้วมึงจะซื้อแล้วบอกกูเพื่อ
อี โอ และ ไอ้ก็มันบอกให้โทรมาหามึงอีกรอบเนี่ยว่า แล้วคือตอนเนี้ยมันไม่มีตู้เย็นด้วยที่แคมป์มันมีแค่ตู้เดียว
ไม่มีตู้เย็นอีก
ต้องซื้อให้ด้วย
ตู้เย็นเดี๋ยวเอาบ้านเฟิร์สไปจะเอาอะไรอีก
กูต้องการโซฟา
งั้นเดี๋ยวเอาบ้านเฟิร์สไป
ทีวีตู้เย็น
ทีวีเอาได้ไหมมึงเอากี่นิ้ว
แบบ ได้ ไม่สามอย่าง
เออเดี๋ยวเอาบ้านเฟิร์สไปทีวีใหญ่เอาไปแค่นั้นน่ะ
ทีวีใหญ่นะ
เออใหญ่สัตว์เลยมาเอาไปเลย
นะ
เพื่อเหี้ยอะไร
แล้วก็ตู้เย็นแล้วก็โซฟา
ตู้เย็นโซฟาโซฟาที่ไอ้เฟิร์สนอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้กูจริงจังนะนี่กูใช้ปาร์ตี้
อยากได้แบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบไหนก็ได้ที่มันที่แบบว่านอนได้อะนอนดูได้อะ
เอออันนี้นอนดูได้เดี๋ยวเอานี้ไป
เพื่ออะไรวะ
โอเคแค่นั้นแหละ
ตู้เย็นตู้เย็นเอาใหญ่ขนาดไหนอ่ะแบบว่าเป็น touch screen ไหม
ตู้เย็น ไม่เอาตู้เย็นไม่เอาเอาที่มันมีกดน้ำแข็งอ่ะ
ถ้าที่กดน้ำแข็งเหรองั้นเดี๋ยวเอาตู้ล่างไปตู้ห้องครัวมันเอาไป
เอ้ยไม่เอาซื้อใหม่มึงต้องซื้อเพราะกูได้
โอ้ต้องซื้อใหม่อีก
กูได้ที่หกมานะ
โถอีเหี้ยอยากได้ของใหม่
เร็วๆ
เอางี้ดีกว่า
กูจริงจังนะ
ตั๋วสล็อตสุดท้ายอ่ะถ้ามึงเอามาได้อ่ะของหมดเนี่ยมึงไปเลือกเลย
ใช่เหรอ
อืม
พอดีเลยที่บ้านพี่จินไม่มีตู้เย็นไอ้เหี้ยแบบนั้นด้วย
ก็สล็อตสุดท้ายอ่ะตั๋วใบสุดท้ายในรอบเพย์ออฟอ่ะถ้ามึงเอามาได้อ่ะสามอย่างเนี้ยเดี๋ยวมึงไปเดินเลือกเลย
ทีวีตู้เย็นโซฟา
ทีวีตู้เย็นโซฟาใช่
โอเคแค่นั้นแหละ
สล็อตสุดท้ายนะ
ด้วยนะ เฮ้ยเออลำโพงลำโพงขอไอ้นะมานะขอขอลำโพงที่มันเป็น โอโช มาเชล
มาเชลโถอีเหี้ยหูถึงซะด้วย
แค่นั้นแหละ
ลำโพงคอมไม่ใช้เหรอ
โอเคนะ ลำโพงคอมไม่ต้องหรอกลำโพงคอมกูมีแล้วกู เอาไป เวงด้วย
เหรอกูควร คือที่เล่านี่คือกูควรต้องยังไง
ไม่ใช่ แต่ จริงๆไม่มีอะไร
จะมีเหี้ยอะไรก็มาเป็นบ้านแคมป์มึงจะมีเหี้ยอะไรล่ะ
แค่คนอื่นเขาก็มี
เอาเหี้ยมาทีมอื่นทีมนี้เราอยู่กับสมถะ
ไม่เอามึงลองคิดดิ อ่ะมึงลองคิดนะเว้ยบ้าน
อ่ะฮะ
บ้านที่แคมป์อื่นเมจิกอะไรพวกนี้รูทรงรูสิกดีมแบบอันนี้ยกตัวอย่าง
อืม
โอ้แคมป์เขามีทีวีพร้อมเลยไออย่าง คิว ซี พวกกูอยู่ คิว ซีกูก็มีโซฟากับทีวีนะ
อ่ะ มึงฟังกูนะเว้ยเราอะจงใจให้ไม่มีจริงๆอะคือจะให้มีเลยอะมันก็มีได้แต่เป็นการฝึกนักกีฬากูอยากรู้ว่าถ้ามึงเคยอยู่ที่ดีๆมาก่อนแล้วมึงเจอในที่ที่มันไม่มีอะไรพร้อมอะมันจะเป็นยังไง กูแค่อยากทดสอบพวกมึง
ไม่มึงไม่มึงมึงไม่หรอก เออผู้อุปกรณ์ฟิตเนสอะอยากฟิตเนสที่บ้าน
โถอีเหี้ยรักสุขภาพมึงดูสภาพมึงสิ อีเหี้ยที่มือนี่กูคิดว่าคากิ
ไอ้แบงค์
อะไร
เอาดีดิทีวีกูจริงจังนะเนี่ยทีวีต้องมีละข้อหนึ่งเลยคือมึง list ไปเลยกูคุยกับก๊อฟเรียบร้อยกี้ก๊อฟบอกว่าแล้วแต่มึง
แล้วแต่กู เหรอ
ใช่ นะโอเคนะ
โอเคนะเหี้ยกูยังไม่ได้พูดเลย ไม่ขอสระว่ายน้ำด้วยเลยไอ้สัตว์
เอ้ยสระว่ายน้ำเด็กก็ดี
เฮ้ยพ่อมึงสิ
เอาเอาแบบว่า
จะไปแช่ตัวไง
ไม่เอาไว้กินเหล้า เอาสระว่ายน้ำเด็กด้วยอันหนึ่ง
เอาแช่ตีน
ใช่แช่ตีนก็เวลาเรากินเหล้ามันจะได้แบบรีแลกซ์
อือหือ ไฮโซซะด้วยไอ้หน้าเหี้ย
มึงอย่าลืมด้วยว่าแคมป์กูแคมป์ที่เนี่ยมันไม่ดีคืออารมณ์แบบว่ามันไม่มีอะไรพร้อมเลยมัน
อ่า ใจนักกีฬามาเลยไม่ไม่ไม่สู้หรือไง
ไม่สู้ไม่สู้ดีเลยตอนนี้วาแลนไม่ดีแล้วคือเอาง่ายๆคือกูคุยกับทีมวาแลนเขาบอกว่าพี่ไกด์
ไม่ถามมานำมึงไม่นอนดู
ถ้าช่วง relax วะเวลามึงเวลามึงดูมึงก็ดู Netflix ถูกป่ะมามึงก็ดูหนังผ่าน Netflix แล้วเวลามึงดูมึงก็ดูจอยเดียวถูกป่ะมา
ไอ้ทอยเอาอ่างจากุซี่พี่มาแกะดิ มึงอยากได้ใช่ไหมอ่างอ่ะ
แจกเลยเหรอ
เดี๋ยวกูเอาไปส่งให้มึงที่เลย อยากได้ใช่ไหมอ่างอ่ะ
โอเค ตามนี้นะเพื่อนรัก
ได้ เดี๋ยวกูให้แม่ไปส่ง
ทีวี อ่ะมึงมึงฟังนะอะไรบ้างที่กูต้องการมึงรีบไปดิ
เออ
จดจดไว้จดไว้
มึงอยากได้อ่างได้ไหมอยากได้ทีวีอยากได้
ไม่ใช่อาไม่ใช่
เอาไอ้เหี้ยอ่างเอาไหมเนี่ย
ไอทีวีแล้วอะไรทีวีแล้วอีก
ทีวี ทีวีใช่ไหมโซฟา
อ่า
เอาเอา วี ไอ พี Netflix ด้วยไหม
วี ไอ พี เอ้ยเออมีก็ดีนะเพราะ
มีพ่อสิกูประชดไม่ต่อเองไงเฮียมึงบ้าปะเนี่ย
เคเคแค่นั้นแหละเพื่อนขอบคุณมาก
เออแค่นี้
อืมเอาไป
เฮียจริงๆ
นี่มันต้องโทรหาผมด้วยนะ
แต่มันโทรมาจังหวะพี่ไม่ได้รับพอดี นั่นแหละ สุดท้ายเรื่องราวความสนุกที่เกาะหลีเป๊ะกับผมก็จบลงด้วยภาพนี้ อืม พี่ปังจริงจังแล้วนะไม่ไม่ได้ตลกนะเขาไม่ได้ตลกกับผมนะเว้ยหน้าเขาจริงจังมาก แล้วก็บอกผมว่าเฮ้ยแบงค์หันข้างหน่อยหันข้างหน่อยหันข้างหน่อยหันข้างนิดนึงข้างนิดนึงข้างนิดนึง แม่เย็ดถ่ายกูตรงนี้ ถึงตรงหู โหแบงค์เหมือนโคตร เชี่ยเหมือนจริงๆเลยเนี่ย กูควรรู้สึกยังไง หันจนจะไม่ใช่กูอยู่แล้วเอาแค่ แบงค์ โลกไม่กลมว่ะ ไม่เหมือนจริงๆเลยเนี่ยจริงเลยเนี่ย ไอ้เฮียอะไรเขาแซวกู มึงดูสิมึงดูเพื่อนเขาสิเนี่ย พี่ปังถ่ายไปผมไม่ได้ถ่ายไงเขาบอกว่าถ่ายไปเพื่อนเขาดู ตอนแรกจะขอถ่ายรูปจะจะขอถ่ายรูปแต่พอเขาบอกกูถ่ายเพื่อนเขาอะกูไม่ถ่ายแล้ว อืมกูไม่ถ่ายแล้ว เดี๋ยวถ่ายไปเขาเคี้ยวรูปเพื่อน โคตรเซ็ง ชีวิตชีวิตหนอชีวิต เหมือนใครไม่เหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเพื่อนเขา มีการบอกกูด้วยนะพี่ปิติเป่าแซกดังมากเลยไป search เลย เหรอ เหรอปังเหรอ เปิดแล้วโตโกะเวอร์ใหม่อัพไงอะน้อง
เข้าไปเลย
เข้าได้เข้าเกมได้เลยเหรอ บ้านา
จริง
พูดเป็นเล่น
มันอยู่ในเกม
โตโกะเฮียแล้วอยู่ในเกม